พี่น้อง โอ้ย สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง บ่แล้วคือว่าพี่น้อง <laughs> บ่แล้ว แต่ฝนตกแฮงอีหลีสนะ
แฮง
โอ้ ป๊าด ต้นมะม่วงซุย ลงจนเบิด บ่เหลือจักลูก พี่น้องเอ้ย มึงค่อยขับแหน่ดู กูสิเว้านี่ ได้รับแจ้งเหตุพี่น้องเอ้ย เหตุด่วนเหตุร้าย อิหยังเกาะ
หมู่บ้านใกล้เคียง
เออ หมู่บ้านใกล้เคียงนี่แหละ พายุเข้าเมื่อกี้นี้ บ่ทันถึงชั่วโมงนะ บ่ทันถึง 30 นาทีดอก ฝนหากะหยุดตกนี่ ว่าพายุเข้าแล้วก็เอาหลังคาไปว่าซั่น หลานอีพวกชะนีน่ะ มันเลยแบบแชทให้เฮามาเบิ่ง เฮามาเบิ่งสถานการณ์ งานตัวเองก็เตรียมอยู่เดี๋ยวนี้นะ เนาะ โอ้ย โอ้ย มึงขับดีๆ มึง <laughs> เบิ่งดูผู้น้ำทางหลังนะพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยว่าความเสียหายนะสิหนักส่ำใดเนาะ ก็ตกใจอยู่นะ เฮาก็เห็นเขาลงเฟซอยู่ ก็ตกใจเติบอยู่ ไปเบิ่งกัน
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาบ้านนาการ มานำพ่อเฒ่าบอยแหละพี่น้อง มาเบิ่งพายุเข้า
ป๊าดโต ฝน น้ำยังไหลที่อยู่ อู้ ซ่อมเฮือนซ่อมหลังคาอยู่กระถึก เด้น่ะ หลังแรกพี่น้องที่เฮาผ่านมานะ เปิดไปเบิดเลย ใจคือเต้นแฮงแบบนี้วะ ฮะ
บ่เคยเป็น บ่เคยเห็น
จาก สาธุวะ อย่าได้พบ อย่าได้พ้อ อีแม่น่ะย้านแท้ๆ บ่ได้ว่าแต่อีแม่ ยายเงิงก็ย้านคือว่าได้
ยายเงิงน่ะ คันลาวอยู่ผู้เดียวลาวไห้แหละ เพื่อนแม่หมอบ่ได้ไปบ่เนาะ ผู้อันกล้วยสมพอหมอลำเรื่องนะ
โหลดไผนะ ยังสู อันที่มานี่เป็นห่วงเฮือนเอื้อยเพิ่นน่ะดอกพี่น้อง มันสูง ก็ไคแต่บุญหลาย
แม่น
ทำบุญมาหลายก็แนวนี้แหละ
สบายดีพี่น้อง ไคแต่บุญหลายพี่น้องเอ้ย เห็นเฮือนคนอื่นน่ะไปเบิด เฮือนเฮา เฮาก็กั้นใจมาๆ เพราะว่ายังไค ยังไคแต่บ่ไปเนาะ ยังดีอยู่ว่าสูงกว่าบ้านกว่าเมือง คิดว่ามันสิยกไปเบิดหลัง
เฮือนเฮาก็บ่ได้ก่อ บาดนี้บ่ทันได้ก่อ เฮาลุกคิดว่าย้าน โอ้ย สิขึ้นมาเหมาะ สิไปละบ่
พากันอยู่ในไส
แต่ง
แม่น่ะอยู่ในคันไดน่ะผู้เดียว
ฮะ อยู่ในนี่เลย
นั่งภาวนาในคันไดเลย
อ๋อ ภาวนา คือบ่ภาวนาเอาหมู่บ้านแน่
ภาวนาโตไผโตมันแล้ว เออ โตไผมันแล้ว มันก็กุ้มกันบ่ได้แล้ว มันก็กุ้มหมู่บ่ได้แล้ว เฮาหมู่ คันเทื่อหมู่บ่มีศีล เฮาสิไปกุ้มเขาหยัง
เพิ่นก็บ่ได้แม่นพระ
สะนีป่าลงมาถอน มึงเฮ็ดหยังก็เดี๋ยว โอ้ย
ข้าวสารบ่มี ข้าวสารเปียกเบิด เฮือนซาน เฮือนเพื่อน เฮือนไผ เตาโต
ไคแล้วว่าหลังคาเฮือนมึงบ่ไปพร้อม โอ้ย
ไคแต่มันบ่บิดคอไปเลย
อันเฮือนไผนั่นโยก
โอ้ย เฮาน่ะคิดอยู่จั่งว่าโทรมา โอ้ย ค้นหาเฟซสุกะเฮาบ่ออนบ่แอน โทรไปหาอีนุช อีนุชอยู่ไสบ่
เต็งย่านมัน
อยู่ในนี่แหละ
เฮ้ย
มันไปไสเดี๋ยวนี้
หากะเมือเมื่อกี้นี่
เต็งย่านมันบิด บิด
นั่นแหละ เฮาเลยโทรมาถามอีนุชว่า กำลังสิถามว่ามันเป็นจั่งใด อันนี้นะ มันสาด มึงดู มันมาบาดเดียว ซุมเฮาบ่ได้มีฝนใด
มาบาดเดียวเลยยังบักเซมาซ้ำใส่เกียร์สองเลยว่าซั่น หันหลังไปเลย
เอ้า ก็สิมาเบิ่งเฮือนต้นเหตุนั่นแหละ กะหลายหลังอยู่พู้น ผ่านมาพู้น
กะบาปกะเวร
โอ้ย กะบาปกะเวรอีกแล้ว
ผัวก็ไปหาตัดอ้อย
อยู่ผู้เดียวติ
ไปหาตัดอ้อยบ่ หรือไปหาขี้ซี่แล้วลาวเว้าน่ะ ผัวน่ะยังบ่ได้มา
ไป พาไปเบิ่งแหน่
สังกะสีแผ่นหนึ่งก็ยังบ่ได้มี ไม้ขาวก็ไปจนเบิด ไม้ขาวก็ไปจนเบิด สังกะสี
น้ำหงเนาะนี่เนาะ
เป็นมาถึงเป็น
เออ ผู้เฉพาะจังไหลจวกจวกลงผู้
ทางฝนทางบ้านมันเป็นอะไรเลย บ่มีบ่
บ่ได้มีฝนใด ตกไปหน่อยเดียวหนึ่ง
เจ้าแซ่บมาน่ะ เฮาหากะล้างถ้วยล้าง
เฮาหากะมาเบิ่ง หลังจากที่กินดองหลานชายแล้ว แล้วหากะมาเบิ่ง แล้วก็ย่างมานั่งอยู่เฮือน มานั่งในนี่ ก็มืดมาบาด
เออ มันก็ฮ้องตุ้มต่ำตุ้มต่ำมา
แล้วว่ามื้อนี้สิมีลมมีฝนเด้อ ในแก้ว
มืดมาหน่อยเดียว
บ่มีหยังดอก เพราะว่าบ้านเฮา เฉพาะบ้านเฮาบ่มีหยัง มานำพ่อใหญ่มึงบ่
พ่อใหญ่ไปไสเนาะ
จัก
มืดมาหน่อยเดียวน่ะนะ
ได้ยินลาวว่าไปหาขี้ซี่
ไปเฮือนที่แบบ
ชีวิตประจำวัน
ถืกอันผลกระทบหนักที่สุดนะ หนักที่สุดแม่นบ่
ก่อนเลย
เฮือนเอาเรือก็บ่ได้มีหยังเลย ผู้เบิ่งในสังกะสีน่ะ
เห็นอยู่
ทางกกขามพุ้น
เดี๋ยวพี่น้องเขาไปเบิ่งกัน เฮือนที่ถืกผลกระทบหนักที่สุด เอ้า
โอ้ย มันบ่ได้หักค่ะ
พี่น้อง มันมาสั่นนำหมากม่วงโดยเฉพาะได้แต่ละต้นนะ บ่เหลือ โอ้ โอ้ สาธุ
โอ้ย บ่ให้เว้าเฮ้ย บ่ได้มี เบิด อยู่หน้าใต้นะ กระสอบทรายนะเฮ้ย
อันนี้สู่เฮือนจุ
แม่
ผลกระทบหนักที่สุดนะ
แม่น
ถ้วย
ก็มีสามใบ มีหม้อสองหน่วย
ไปทางเทิงแห่งเจ้าแห่งบ่เคยประสบการณ์แบบนี้มาก่อนเลย
ไป
มีหม้อสองหน่วย มีถ้วยสามใบ
อีหลีสุดยอด
ฮู้อยู่ว่าเราบ่มีเนาะ แต่ก็พัดลมก็มาเฮ็ดให้ก็เฮ็ดกับเรา
นั่นเลยยังงัว
ปีใดก็มาแต่เฮือน
สั่น
มึงดูนะ
งัวก็มีงัวตัวเดียวนะ หาขี้ซี่ซื้อ
โอ้
บ่เอาลูก ลูกก็บ่ได้
ก็แล้วนะเป็นยังไง
จับผัวอยู่กรุงเทพฯ เหงากับนำผัวอยู่ปากเซ
ลาวอยู่เฮือนอยู่นี่
หนูบ่เคยสนใจ
ลาวอยู่
โอ้ย งัวก็บ่รู้หาขี้ซี่เย็นซื้อว่าซั่น ดีแต่บ่เลี้ยงไทยบ่ทับงัวตาย โอ้ย
ไทยอะไร
ลาวอยู่ไสเดี๋ยวนี้
เฮ้ย ลาวอยู่เฮือนอยู่เอิ้นลาวด้วย
หลังนั่นก็ไปเด้อ เฮือนแม่ล่มน่ะแม่นบ่
เฮ้ย แม่เฒ่าอยู่เฮือนอยู่นี่ ลาวไปไส
โอ้ย พี่น้อง ทุกข์ตัวใดแห่งกะซ้ำ
ลาวอยู่ทางเฮือนนี่แหละ มาโลด เอาให้เกิดลาวอยู่ แม่เฒ่า แม่เฒ่า อัน อยู่เฮือนอยู่บ่
โอ้ยเนาะ
อยู่สองเฒ่าตายายเลี้ยงหลานผู้เดียว
เอาขึ้นไปเด้อแม่เฒ่า เป็นแนวนี้
โอ้ย ได้อยู่ส่ำนี้บ่
แม่น ยังเหลือส่ำนี้
ขึ้นไป ขึ้นไป ลาวอยู่กับไผก่อนเดี๋ยวนี้
อยู่กับหลานชายผู้เดียวนี่ หลานชายผู้เดียวผู้น้อยๆ ลาวบ่เกิดนะ
จะแม่นสะ พาแต่เกิดมา ก็เห็นแต่ในข่าว
เฮาเลย
โอ้ย บ่เป็นหยังดอก บ่เป็นหยัง โอ้ สินอนในใดมื้อแลงนี่บ่
บ่มีบ่อนอยู่บ่อนนอน
โอ้ย ใจสั่นเด้
บ่อนอยู่บ่อนนอนก็บ่มี
พี่มายืนพี่ดู โอ้ย พี่น้อง บ่ต้อง บ่เป็นหยังดอก
เจ้าของเฮือน
แล้วอยู่กันสองคน
เจ้าอยู่ในไสแม่เฒ่า ตอนมันมาเอาราคาในเฮือนนี่
ก็สิลบคนยังตารางนะ
โอ้ย
อยู่ตารางผู้ยาย เจ้าอยู่ตารางผู้บ่
ลบลม
เป็นพี่น้องกับมึงเลยเนาะ
เป็นแม่เฒ่าของเฮา เป็นน้องของพ่อเฒ่า
เออ เอื้อยลาวบ่ เรือนบ้านนาหัวค่ำน่ะ น้องสาวลาวบ่
น้องสาวหล่าแน่ น้องสาวหล่าได้
แม่ของเจต้อยนะ
โอ้ย บัดนี้มาดูเสือ
สวย
มาเปียกเบิด
ไปยืนนะผม
หาบ่อนนอนก็สิบ่มี
บ่อนอยู่บ่อนนอนก็บ่มี ก็ยังว่าเปียกจนเบิด
โอ้ย กะโพดกะโพ ยังคือมากระดอกกระเดียแถวบ่อนลาวเฮานะ อยู่ส่ำนี้ยังว่า บ่ สังกะสีน่ะมันผุ
กองเต็มที่ ไปค้างอยู่ห้องน้ำเขาเจ้า
ดูดิ
ไม้เส้นอันหนึ่งก็บ่มี ไปค้างห้องน้ำแม่บักลง
อ๋อ ตกไปค้างห้องน้ำ โอ้ย พอแต่เกิดมาเฮาก็บ่เคยพ้อ เคยพ้อ บ่ ลาวมีข้าวอยู่
ข้าวน้อยเดียว
ข้าวน้อยเดียวกับพ้นนี่ล่ะ ในเล้ากับสังกะสีไปเบิดนี่นะ
เฮ็ดแนวใดบาด
นี้ มีจักแผ่น มันไปพร้อมกันกับเฮือน
พี่น้อง คันสิให้พี่น้องซ่อยเหลือก็จักสิให้ติดต่อแนวใดวะ
บ่อนอยู่บ่อนนอนนั่นแหละ
ติดต่อมาได้ตลอดเลยพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย ขอวอนเด้อ อันนี้เด้อ ที่จริงแล้วก็มีบ่อนอยู่บ่อนนอนปกตินั่นแหละ มีเฮือนมีซาน แต่ตอนนี้มันบ่ใช่แล้วนี่ ฮะ
ของเขา
เออ ของเขามาฝากไว้บ่
ของไผ
หลานลาวไปไสเดี๋ยวนี้นะ บ่ หลานลาวไปไส
ของแอด
ของญาติพี่น้องมาฝากไว้
แม่นสมบัติลาวดอก
เว้ากับเว้าบ่
ไปแถวนี้แหละ นี่แหละ แถวนี้แหละ
ลาวลิ้นแข็งบ่หรือจั่งใด
ลาวลิ้นแบบเนี้ย
ตะกี้คือลาวคือเว้าปกติอยู่ซะ โอ้ย บ่ว่าแหละ ลาวฮอดสิช็อกพู้นแหละ มาเจอสถานการณ์แบบนี้นะ อันนี้เฮือนครัวแล้วบ่นี่ ไปแล้วนี่ อ๋อ เบิด บ่เหลือหยัง ลาวสินอนในไสมื้อแลง
บ่มีบ่อนนอน
โอ้
ถ้าแม่นลาวอยู่เทิงเจ้าไม้
พ่อใหญ่ไปไสซะแม่ใหญ่
เมื่อยหัวใจนำเด้
พ่อใหญ่น่ะยังบ่ฮู้จักเตอะหยังเลย
บ่ ถ้าผัวลาวไปไส
ผัวเจ้าไปไสแม่ใหญ่ หาขี้ซี่บ่
หาขี้ซี่
ยังบ่ทันได้มา ก็นึกว่าบ่เป็นหยังดอกเนาะทางเฮือน
โอ้ย มาก็ฮอดสิช็อกพู้นแหละ ผู้ผัวก็ได้
อยู่พุ้นมันก็สิอาจสิ
แต่ขนาดเฮาก็ยังเนาะ
ไปมัน กันไปหาทางโซนทางพี้ได้ กันไปพี้
นี่แหละ นี่บ้านนี่แหละ
นาหมากเกลือทะลุไปนี่เลย
นาหมากเกลือก็มีบ่
เออ แต่บ่ฮู้ว่า โอ้ พี่น้อง
บ่มีผลนะเขาว่า
พี่น้อง เบิ่งดู
คันบ่เป็นแนวนี้ก็เนาะ ชีวิต
จักสิซ่อยเหลือ เออ คันบ่เป็นแนวนี้แหละ เออ ชีวิตเราก็พออยู่พอเซา
แม่น พออยู่พอเซา บ่มาเป็นแนวนี้ตินี่มันบ่พอเซาแล้วนั่นน่ะ
เว้าได้ไหม
พี่น้องเอ้ย คันผู้ใดมีใจบุญสุนศรัทธากะอยากซอยเหลือมันก็ซอยได้เด้อพี่น้อง
หลังคาและหลักๆ กะ
แม่นแล้ว หลังคา
หลังคาพี่น้องเอ้ย สิตกใส่หน้าฝนแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กะ
เฮ็ดได้บ่
หน้าฝนแล้วยังบ่มีไม้
คันฝนมาซ้ำนี่ก็ซ้ำสิเปียกนะ สาดเสื่อนะ ก็สิตากไว้เท่าใดมื้อ
ฝนก็สิมาอีก จักมันสิอยู่
สนี่แล้วหนาว แล้วจนสั่นมึงดูนะ
เอาผ้าแพร่นะ มาตุ้มมาแล้วแน่
โอ้ย แม่นเด้ กูเมื่อยหัวใจนำเด้อกู เห็นสภาพแล้ว บ้านนาการ เอ้ย บ้านนาบอก คุ้มบ้านนาการพี่น้อง เมืองไซภูทอง แขวงสะหวันนะเขตเนาะ เฮาก็ลืม เฮาสั่นตั้งแต่ต้น เฮาบ่ได้บอกกันข้อมูลว่าอยู่ไสอยู่ไส จักหน่อยเพิ่นสิมาดราม่าอีกว่าอยู่ไส เขาบ่บอกรายละเอียด เพิ่นสิว่า
แม่น มันเรื่องจริง ชีวิตจริงเด้อพี่น้อง
หากบ้านเฮาน่ะบ่ได้มีฝนใดพี่น้องเอ้ย ตกน้อยเดียวหนึ่ง พอขี้ดินเปียก ข้าวก็บ่มีกินอยู่แล้ว แถมหลังคาพอมาไป โอ้ย เนาะ
ปกติก็เงินก็บ่มีอยู่แล้วเนาะ
เอาอีกเนาะ
แรงก็ซ้ำ
ปกติเพิ่นก็บ่มีเงินอยู่แล้วหั้นนะ บัด
เจ้าเสียเงินอยู่ไส บัดนี้มาซื้อสังกะสี
จนหักจนแตกเบิด
สิให้ลาวนอนอยู่ตารางติ นอนอยู่ตารางฝนก็รั่วลงไปใส่คือเก่า
แม่น บ่มีบ่อนนอน บ่มีบ่อนนอน
ดูพี่น้อง ลาวหนาว
เสื้อผ้าลาวก็บ่มีใส่เลยนะบัดนี้
แก้ไขสถานการณ์ซะก่อน จักสิเฮ็ดแนวใด เฮาก็ยากเวียกอยู่พี่น้องเอ้ย สิผูกแขนมื้ออื่นนี่ ก็เลย โอ้ย แบบว่าได้ยินว่าเฮือนลาวไป เฮือนลาวไป ก็เห็นแต่รูปสุดท้ายลง ถ่ายลงแต่ทางตาราง บ่ได้เห็นหลังคาแบบทางเทิงแบบนี้ มาเจอสภาพของจริงแล้ว โอ้ย ปกติเขาเจ้าก็อยู่กันสามคนบ่ โอ้ย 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 อันนี้ขี้ตะไคร้ นี่ลาวดังไฟอยู่เทิงเฮือน ไปเบิดพี่น้องเอ้ย ขอวอน ขอวอนผู้ใหญ่ใจบุญ บ่ว่าอยู่เมืองนอกเมืองนาหรืออยู่ไสก็ตามแต่ ผู้ใดอยากว่าขอทานออนไลน์ก็ซ่างนะ บ่สนแล้ว ซ่อยเหลือเพิ่นแหน่เด้อพี่น้องเด้อ หลังคาหั่นแหละ หลักๆ ก็ได้ ห้องน้ำลาวก็มีอยู่บ่
ห้องน้ำบ่มี มันบ่มีห้องน้ำ
ลาวไปเข้าไสซะ ป่า
จะไปเข้าไส จะไปเข้าห้องน้ำอยู่ไส
น้ำเด้ซะ
น้ำเนาะ น้ำก๊อก น้ำสูบน้ำก๊อก
หากไฟก็เข้าแล้วล่ะเนาะ
ไฟเข้าแล้ว
ไฟซื่อ
ลูกลาวจักคนก็เดี๋ยวนี้นะ
ลูกเจ้าจักคนแม่เฒ่า
ลูกกกเราอยู่ไส เออ แหละ
ลูกเต้าก็แตกหนีเบิด จักไปอยู่ไสแล้วเนาะ ไปหาทำการทำงาน มีครอบมีครัว
แม่น มีครัวไผครัวมัน เขาก็ทุกข์ยากคือกัน
ที่สองที่สาม
บ่ฮู้ดอกว่าสภาพแม่เป็นจั่งใด
แม่น
อ๋อ
ชีวิตเขาก็ยังสิเอาบ่รอดคือกัน อันนี้น้องในบ้านนี่แหละ เพิ่นก็อยากมาเบิ่งนำ
ลูกไผเกาะ
อันนี้ลูกไอ้เล่ แล้วก็ลูกไอ้ตอก
ลูกไอ้เล่บ่ผู้หญิงนะ
แม่น
เขาไปเช็ดน้ำตาซะบ่นะ ไห้บ่ หึ
เขาไปเบิ่ง เขาก็เห็นเฮา
โอ้ย พี่น้อง ไป ลงไปเบิ่งทางตาราง เมื่อยหัวใจนำเด้ ไปยาย ลงตะล่างได้อยู่
บ่าว แผ่นนี้อย่าเหยียบเด้อนี่เด้
อ ลาวหนาวพี่น้องเอ้ย
จะเหยียบแผ่นนี้จะรู้ลงไปโลด
รู้ให้มันรู้ซะ สติกูหลุดเบิดแล้วเดี๋ยวนี้ มันบ่แม่นเรื่องตลกเลยพี่น้อง อันนี้นะ มึงดูลาวสิอยู่จั่งใดอันนี้นะ ยายจะถอดแล้วปลั๊กไฟปลั๊กหยังน่ะ หึ สู สนี่ขึ้นมาเบิ่งไฟให้ลาวแน่
บ่ได้ บ่ได้
บ่ บ่อนใดบ่อนลาวเสียบไว้น่ะ มาถอดให้ลาวแน่ เร็วๆ ลาวบ่ฮู้เลยนี่นะ จักหน่อยไฟมานี่มันช็อตได้นี่ โอ้ย อันตราย ในไสคันอ้าวนะ บ่อนใด มึงระวังแน่สนี่ มึงดู โอ้ยเนาะ
เอาลงแล้ว
เออ เอาลงแล้ว เออ เออ ถอดออก โอ้
อ่ะ ถอดออกไปเลย
ไป โอ้ย ทุกข์ก็ทุกข์เกินเนาะ จะแม่นซาด ทุกข์เท่าใดก็มาซ้ำ ดีแต่ลาวมีเฮือนอยู่
เข้ามาเลยแม่เฒ่า อุ้ย คือว่ามันออกนอกแม่เฒ่า มันไปเฮ็ดหยังอยู่ในหั้น จักโตนั่นน่ะ
สองโต
โอ้ มา โทรมา
เล้าข้าว
ก็หลายหลังอยู่พี่น้องเอ้ย ใส่
เล้าข้าวแล้ว
โอ้ย
นี่เล้าข้าวแล้ว
กูเมื่อยนำเด้สนี่เอ้ย
เล้าข้าวแล้ว
ถ้าแม่นข้าวลาวเต็มเล้าแล้วพอแฮงเนาะ มันสิ
สังกะสีละปลิวไปข้างห้องน้ำเขาน่ะ มันหักหมุ่นเบิดเลยเนาะ กิ่วปานนี้ยังกิ่วเลย
เออ ตะกี้ลาวมีห้องน้ำอยู่ แม่นบ่ ตะกี้ลาวมีอยู่
เด้ห้องน้ำ
สังกะสีลาวขาดนั่นน่ะ สีก็บ่กี่แผ่นน่ะ ลงไปเลย
จะแม่นเด้ อาชีพหาขี้ซี่อีกเลย
หาขี้ซี่ นี่นะ รถไถลาวจอดไว้อยู่พี้ พี้ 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 โอ้ มันไหลจนสุดเฮือน จังเบิ่งเอาแน่ มันไหลจนสุดเฮือนแล้วบ่า
ค่ะ แต่ลาวยังมีรถไถอยู่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ขอวอนผู้ใจบุญเด้อพี่น้องเด้อ ซ่อยเหลือลาวแน่เนาะ
แม่นนั่นแหละ ไอ้ต้นแล้วเนาะ
เฮาก็บ่มีที่สิมาซ่อยเหลือเบื้องต้นเลย เฮาก็ได้ เพราะว่าเฮาสิจัดงานเตรียมงานอยู่มื้ออื่นนี่ มื้อนี้ก็จ่ายซื้อของไป โอ้
จักซ่อยแน่เนาะ คันว่าสิให้ซุมเฮามาซ่อย ซุมเฮามันก็บ่มีพอสิมาซ่อยเนาะ สิเว้าอีกแบบ
อันนี้ต้องอาศัยผู้ใจบุญหั่นละ
แม่น เฮาก็ซ่อย
ถ้าเห็นคลิปนี้ก็ติดต่อมาเด้อพี่น้องเด้อ ทางเฟซเฮาแหละ ผู้ละ 5 ละ 10
เฮือนหลังนั้นก็อันนั้นได้ สองหลังนะ
ทางนั้นก็ไป เฮาไปบ่ฮอดเด้อพี่น้อง เพราะว่าฟ้ากะเหลื่อม
แม่น แม่น
อีหลี
อันนี้เฮาถ่ายยังบ่ทั่ว
แบบว่าเอาแต่ผู้อันนั้น
เอาแต่ผู้อีหลีอีหลอ
บ่ อันนี้เคสหนัก
เบิดในบ้านก็มีลาวทุกข์กว่าหมู่
แม่น
ทุกข์กว่าหมู่อีหลีอีหลอ
ทุกข์กว่าหมู่กะตำอิด คันพายุบ่มาเฮ็ดลาว ลาวกะ
ลาวก็อยู่ได้
แบบก็พออยู่พอเซาเนาะ อันนี้เพิ่นพายุเพิ่นไปเอาหลังเฮือนลาวไป
แล้วสิไปหาขี้ซีจักมื้อบัดนี้ สิมาซื้อสังกะสีน่
ะ จักสิจุก พี่น้อง งัวน้อยตัวเดียวหาขี้ซีซื้อพุ่นน่ะก่อนนะ เปียกน้ำเปียกอันขยอ
ส่ำหมา
ส่ำแบ้
ใหญ่กว่าแบ้น้อยนึง
โอ้ สิแม่นซะ
หญ้างัว
ย่านมันถืกฝน ย่านได้ ย่านมันอันนั้นเนาะ
ซ่อยเหลือกันหั้นแหละพี่น้อง มนุษย์นำกัน เฮากะได้แต่มาเบิ่งสถานการณ์แล้วก็รีวิวให้เบิ่งให้เห็น บ้านหลานสาวนี่แหละ อีสนีป่า ไผก็ฮู้อยู่แล้ว
แม่น แม่น บ้านสนีป่าพี่น้องเอ้ย เกิดหว่างเที่ยงนี่แหละพี่น้อง 1 ชั่วโมงที่ผ่านมา
ตอนเที่ยงบ่
ฮอด 1 นะ
บ่ บ่แม่น
บ่ได้ฮอด 1
บ่แม่นตอนเที่ยงได๋ มันเลยมาแล้ว เลยเที่ยง
บ่ หากะเมื่อกี้นี่ ประมาณ 30 นาทีไปละบ่าว เจ้าก็ออกมาเลยนี่น่ะ
อ๋อ
มันลมน่ะก็ 30 นาที
หากมันลมเหิงอยู่ที่มันลมแฮงๆนะ
30 นาที
ป๊าด แต่มันก็ไปเบิดแล้ว
ตายมื้อนี้
หากลาวอยู่ตะล่างบ่ตอนนั้นน่
ะ เฮากับอีแม่ก็อยู่คนละทีปละแดน
บ่ เจ้าอยู่ตะล่างบ่ตอนมันลมแฮงๆน่ะ เออ ลาวอยู่ตะล่างพี้พี่น้อง
ลาวก็เห็นเลี้ยวเห็นรถไถลาวไปคือกัน
โอ้ย เมื่อยเด้
หลานชายลาวสั่นใส่เกียร์สอง
เอาเก็บภาพไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องจ้า เฮาก็ยุ่งๆกับงานเฮาอยู่ สิเมือเตรียมงานเนาะ ผู้ใดสิซ่อยเหลือหรือว่ามีจิตศรัทธาอยากซ่อยเหลืออันยายกะติดต่อมาทางเฮาได้เนาะ ทางเฟซก็ได้ ทางไลน์ก็ได้ เดี๋ยวเฮาสิแปะไว้ให้ โอ้ยเนาะ สภาพเมื่อยนำเด้ ข้าวกะออกงอกมานะ บ่ได้กินดอก อยู่ในเล้านะ
แม่น
ไป เมือสู
หมากเห็บกะตกได้
ไปต้น